สวัสดีพี่น้องที่ติดตาม การชุมนุม ของเวทีเราที่สะพานชมัยมรุเชฐที่อยู่ทางบ้าน เมื่อกี้น้องกิตแจ้ง ภารกิจในวันพรุ่งนี้คร่าวๆว่าพรุ่งนี้เราจะมีภารกิจ จริงๆแล้วเป็นภารกิจที่ต่อเนื่อง ที่เรา ได้วางแนวทาง วาง เส้นทางในการเคลื่อนไหวกรณีการคัดค้าน การนำมาตรา 112 ไป บรรจุลงในพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ถ้าตามไทม์ไลน์หรือตามห้วงเวลาของการ ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนั้น ภายในสิ้นเดือนนี้ คณะกรรมาธิการ วิสามัญศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัติชุดที่เราเคยไปยื่นหนังสือ จะต้องทำข้อเสนอ บทสรุปการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเสนอต่อรัฐสภาภายในสิ้นเดือน มิถุนาหรือประมาณต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึง หลังจากนั้น ขอโทษครับหลังจากนั้น เมื่อ มีการสรุปจากรัฐสภาแล้ว ก็จะเกิดกระบวนการในการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม โดยการตั้งกรรมาธิการ ยกร่าง ซึ่งหลายๆส่วนที่เรารับทราบกันมาโดยตลอดนั้น มีหลายพรรคการเมืองรวมทั้งรัฐบาลเองก็มีร่างพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมของตัวเองเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ ต้องเข้าขั้นตอนในส่วนของรัฐสภาเท่านั้นเอง ฉะนั้นแล้ว การไปรณรงค์ของพวกเรา การไปทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มอื่นๆ พี่น้องประชาชนท่านอื่นๆของพวกเราในภารกิจทุกวันเสาร์อาทิตย์นั้นถือเป็นภารกิจการสร้างความเข้าใจ สร้างแนวร่วมสร้างพี่น้องประชาชนให้ออกมาร่วมคัดค้านออกมาร่วมแสดงพลังกับพวกเราถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้ามีแต่พวกเรา ก็จะเกิดคำพูด ก็จะเกิดวาทกรรมว่า คนเพียงหยิบมือเดียว คนเพียงกลุ่มเล็กๆคนแค่นี้เองที่ออกมาคัดค้านการนำมาตรา 112 มา ร่างร่วมอยู่ในพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ถ้าลำพังมีแค่เพียงพวกเรา บรรดานักการเมืองต่างๆที่พยายามที่จะดัน ให้นำมาตรา 112 ไปบรรจุนั้น ก็จะมีคำพูดจะสร้างความชอบธรรมในสิ่งที่พวกเขาตั้งใจถูกต้องไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเราที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องเร่งทำความเข้าใจก็ต้องเร่งสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน ที่ยังไม่รับทราบข้อมูล ที่ยังไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าณปัจจุบัน การตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่บอกว่าจะแอบซ่อนแอบบรรจุ กระบวนการทางความผิดกรณีมาตรา 112 เข้าไปด้วยนั้นกำลังจะดำเนินการอย่างไร ฉะนั้นแล้ว ทุกเสาร์อาทิตย์ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็ถือว่าเราได้ไปทดลอง เราได้ไปเปิด แคมเปญที่น้องกิตบอกว่าเปิดแชมเปญนั้นที่ แถบชุมชนสันติอโศกและบริเวณตลาดแฮปปี้แลนด์ แต่พรุ่งนี้ กำหนดไว้คร่าวๆว่าเรา จะ รณรงค์พร้อมกับการแจกสติ๊กเกอร์บริเวณที่ใกล้เคียงกับ ที่ที่เรา ปักหลักชุมนุม วางไว้ที่ เส้นถนนสามเสนตั้งแต่แยกสี่เสาเทเวศจนไปสุดที่บริเวณหน้าวัดชนะสงคราม อันนี้ก็เป็นเส้นทางเส้นตรงที่สามารถที่จะ สื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง ถ้าว่ากันตามหลักง่ายๆก็คือเส้นสามเสนตรงบริเวณสี่เสาเทเวศก็เดินไป ตรงตลาดเทเวศได้พี่น้องแถวนั้นก็มีจำนวนพอสมควรเดินเลยไปถึงบางขุนพรหมเดินเลยไปถึงแยกบางลำพู เดินไปจนถึงวัดชนะสงคราม ส่วนจะแจกกันอย่างไรนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงเช้าที่เรานัดหมาย ที่จะขยับออกจากที่นี่เวลาประมาณ 9:30 น.นั้นขอให้พวกเราพร้อมกันที่เวลา 9 โมงตรง 9 โมงเพื่อจะมาแบ่ง ว่าใครจะอยู่กลุ่มไหน มีทั้งหมด 4 กลุ่มกลุ่มหนึ่งไปจุดหนึ่งไม่ต้องเดินจากสี่เสาเทเวศไปถึงวัดชนะสงครามเพราะว่าถ้าเดินกัน ขนาดนั้นหลายคนคง ได้พกยาหม่องกันหลายกระป๋องแน่ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ผมก็เลยใช้วิธีแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม แล้วก็จะมีหัวหน้าทีมมีหัวหน้าชุด แล้วมีทีมงาน ที่ดูแลเรื่องสื่อที่ดูแลเรื่องการถ่ายทอดของแต่ละกลุ่มเพื่อจะสื่อสารให้กับพี่น้องได้ แล้วเราก็เดินกันสองฝั่งถนนไป พวกผมก็จะแยกกันไปอยู่ตามกลุ่ม บางกลุ่มมีคุณกิตบางกลุ่มมีทนายมิ้น บางกลุ่มมีผมบางกลุ่มมีคุณตั้มพิชิตบางกลุ่มมีหมอท่านคุณหมอเขียว ก็และคุณสิงห์ดำก็พรุ่งนี้จะแจ้งว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนอย่างไรแต่พี่น้องทุกท่าน เมื่อถึงเวลานัดหมายในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้ไป สมัครเข้ากลุ่มตามที่ มีหัวหน้ากลุ่ม แนะนำตัวพร้อมกับรถประจำกลุ่ม ต้องขึ้นรถใครรถมานะเพราะว่าถ้าขึ้นรถผิดคันก็จะไปอีกกลุ่มหนึ่ง เราระบุชัดเจนเราจะเขียนว่ารถคันนี้ ไปจุดไหนจุดไหน แล้วก็ขากลับก็ให้จำว่ารถตัวเองที่นั่งมา เป็นรถคันไหนอันนี้ชี้แจงคร่าวๆเพราะว่าพี่น้องทางบ้านอาจจะ ไม่ต้องทราบรายละเอียดแบบที่พวกเราต้องไปปฏิบัติการ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่พวกเราไปทำในวันพรุ่งนี้ ก็คือการไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเหมือนที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นการไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่า เพราะเหตุใดพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรมไม่เห็นด้วยกับการนำมาตรา 112 ไปบรรจุในพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งสิ่งนี้พี่น้องหลายคน โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในที่ชุมนุมคปท.ทราบกันมาโดยตลอดว่า คนที่โดนมาตรา 112 มันไปเกี่ยวข้องกับการล่วงละเมิดจาบจ้วงสถาบัน ถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันไปเกี่ยวกับเรื่องของการ เขียนข้อความหรือแสดง บางสิ่งบางอย่างที่กฎหมายมาตรา 112 ได้ห้ามหรือได้ระบุไว้ว่าไม่สามารถกระทำการได้ อันนี้พี่น้องก็ต้องไปอธิบายไปทำความเข้าใจเวลาเราไปแจกสติกเกอร์ ต้องพูด ให้เข้าใจง่ายๆว่าเหตุใดเราถึงต้องมารณรงค์ในเรื่องนี้ ต้องสื่อสารแบบสั้นๆว่ามาตรา 112 สำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร ทำไมเราถึงต้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งหลายท่านผมเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้พี่น้องพูดออกมาจากใจได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีการบอกหรือต้องให้ท่องถูกต้องไหมครับพี่น้อง